สวัสดีค่ะหนิง Karmic Kensho ค่ะ พบกันในรูปแบบของ podcast นะคะ ใน episode ที่ 1 นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของถอดรหัสลับตัวเลข ตอนลักษณะหรือบุคลิกของคนตามเลขวันเกิด หนิงก็จะพูดไล่เลียงไปตั้งแต่คนเกิดวันที่ 1 จนถึงเกิดวันที่ 31 เลยทีเดียว ในเรื่องของเลขวันเกิดนะคะ ก็จะบอกถึงความสามารถพิเศษ หรือบุคลิกเฉพาะนะคะ ให้คุณสามารถเข้าใจผู้คนเข้าใจคนรอบข้างได้นะคะ แล้วก็เป็นการที่ช่วยบอกวิธีการหรือ หนทางให้กับคุณในการดำเนินชีวิตตามเส้นทางที่คุณต้องการได้ เชิญรับฟังกันเลยนะคะ คนที่เกิดวันที่ 21 นะคะ คุณเป็นนักสร้างสรรค์ แล้วก็พร้อมที่จะตีพิมพ์หรือว่านำเสนอสิ่งเหล่านั้นนะคะ คุณมีความคิดสร้างสรรค์ที่สูง มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะประสบความสำเร็จ คุณมีของขวัญนะคะ เกี่ยวกับการเข้าสังคม คุณมักจะเข้ากับผู้คนได้ดีนะคะ แล้วก็ชอบที่จะคลุกคลีเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ จากคนในสังคมเช่นกัน คุณมีจินตนาการที่สูงนะคะ แล้วก็มีความเปล่งประกายในตัวเอง การสนทนาระหว่างผู้คนจะไหลลื่นนะคะ ด้วยไหวพริบปฏิภาณที่รวดเร็วของคุณ คุณสามารถคิดตามนะคะ หรือว่าจินตนาการตามได้ง่าย แถมยังมีร่างกายนะคะ และจิตใจที่สอดคล้องกัน ทำให้การใช้ชีวิตของคุณค่อนข้างเพลิดเพลินสนุกสนาน คุณมีพรสวรรค์ในการเขียนแล้วก็ทักษะการพูดนะคะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายในฐานะศิลปิน นักเขียน หรือแม้กระทั่งบรรณาธิการนะคะ คุณมีแรงบันดาลใจที่สูง และก็มีความกระตือรือร้นที่ดี คุณพร้อมที่จะยกระดับสังคม หรือการพบปะสังสรรค์ การใช้ชีวิตแบบปาร์ตี้นะคะ ทำให้คุณเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยม เป็นเซลแมนได้ดีนะคะ เหมาะกับงานนำเสนอหรือการ present ต่างๆ ความท้าทายของคุณคือการปลดปล่อยพลังงานนะคะ ที่เน้นคุณภาพด้านใดด้านหนึ่งอย่างลึกซึ้งนะคะ คุณสามารถพัฒนาตัวเอง พัฒนาความสามารถ เพื่อให้การใช้ชีวิตของคุณคุ้มค่าแล้วก็ถูกทางที่สุด เป็นการปล่อยเสน่ห์ผ่านผลงานนะคะ ได้อย่างโดดเด่น และคุณจะไม่รู้สึกประหม่าหรือหวาดระแวงนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะใช้พลังงานได้อย่างถูกทาง คุณอาจจะมีความรักที่น่าหลงใหลนะคะ หรือเป็นคุณเองนะคะที่สามารถหลงใหลในเรื่องของรักนะคะ ได้อย่างบ่อยครั้ง รวมทั้งคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแรงดึงดูดค่อนข้างมาก ทำให้คนมาหลงใหลคุณได้เช่นกัน สรุปแล้วคนที่เกิดวันที่ 21 นะคะ คุณมีจิตวิญญาณและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีชีวิตชีวาทีเดียว คุณมักจะพูดสิ่งที่ฉลาดฉลาดออกมา จึงเหมาะกับงานด้านที่ปรึกษา ด้านที่ต้องใช้ไหวพริบใช้คำพูด เนื่องจากคุณชอบสะสมความรู้ คุณเองยังเก่งเรื่องของการวางแผนชีวิต และสามารถลงมือปฏิบัติได้ บางคนนะคะก็อาจจะเหมาะกับเรื่องของตำแหน่ง เรื่องของการเงิน การลงทุน ตลาดหลักทรัพย์ การธนาคาร หรือนักการบัญชีต่างๆ ก็เหมาะสำหรับคนเกิดวันที่ 21 ค่ะ ฟังจบแล้วนะคะ ถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเลขวันเกิดของคุณนะคะ สามารถแชร์ลงที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ